ไปดีป่าลุงบสกูทุกคนจ้า วันนี้เฮาจะมาลงมากินข้าวอยู่ป่าแล้วก็สิไปขุดพากันขุดจีหล่อเด้อพี่น้อง
บ่มี
ถือข้าวถือน้ำมากินเลยจ้า น้องพลอยน้องทอง
สบายดีจ้ะป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีลุงป้านะ
เอามาเสียมนะเบิ้งลูกเบิ้ง
หาขุดจีหล่อเนาะ
ซื้อเสียมมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อแม่น้อยซื้อเสียมมาใหม่นี่
นี่น้องพูดได้
เป็นบ่ฮูมันพรอันนี้ หากไม้พรเอ้ย
บ่ยาน
เอายาน
สิได้อยู่ดอก สิได้อยู่ดอก
ได้อยู่บ่
อืม
บ่ได้แล้ว เอาไปกินข้าวก่อนนะจังนะเนาะน้องนัดเนาะ
แม่ ถือเขามากินเนาะ
เด็
ได้แล้วอ้าตื้นอะไรนี่นี่
ตื่นอะไรเนาะ
อ้าวแม่มันมีน้ำมันไหล
หักขามันออกมา
ไม่น่าหา
เมื่อนี่สิคุดแต่แม่
แมงกิโล
มีกิโลกับหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยมันไปมันก็จะมาขุด
ไปกินข้าวก่อนปะ
ไปกินข้าวก่อนปะ
ไปเลยนะ
เออเอาอีกก่อนก้อยหนึ่งจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาอีกก่อนแล้วจึงไปกินข้าวกันน้ำมาแห้งหมดเลยเนาะน้ำเนาะ หาเห็ดพอกได้เห็ดออกหลายหลายเห็ดปวกนั่น
เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วหน่อย หาหนังกินข้าวแถวใดไปหน่อย
พูดแล้วอีหมองเขาพูดนะ เออแถวก่อนนั้นฮก หมักเข่งอยู่ตรงนี้ เห็ดโตเห็ดปวกเด้เนาะหมู่หนึ่งเนาะ ทอดเนาะ
คุ้งแล้ว
ได้เลยอ่ะคือตื่นแท้นะอ่ะ
คุ้งยังขุดอยู่ คุ้งแล้วเด้นี่
อันนี้ได้เลยนี่
นี่ ยังไม่เดียวเลย
ยังเลยเดียวเด้อ
เด
อัน้นี้แม่นความเลยอันนี้อ่ะกูตื่นพี่น้องคักอะไร
ป๊อปปี้หามาไปจะขุดก่อน
โอ้ เสีย
ป๊อปปี้
มีปีกแล้วอันนี้มีปีกแล้วป้าไปกินข้าวก่อนป้าหิวข้าวแล้วป้ากินข้าวเช้าแล้วเขาถึงว่ากัน
ปะ
น่ะเฮ็ดอีกแหละ โอ้ยมากกว่าจังขุดแล้ว
ขุดรถขุดรถ
สิได้หลาย
มันสิบ่ได้หลายแค่น้อยฮะ
เนาะ
มันมีมันบ่ให้คนเห็นไหน
อ่ะขุดเออ พรมันเก่ง
นี่จัง
ทางนี้พี่น้อง
หูความ
ปลาซิวอ่ะ <laughs> มาหลัดเอาเนาะเอาแยงนี่เนาะมาหลัดเอา หลัดขึ้นมาแต่พุ่นพุ่นเนาะ เออมือหน้าจะเอาแยงไปกินข้าวก่อนไปมาแจว
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เออเบิ่งจ้ะ มาไหม กินข้าวก่อนเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวก่อน
สบายดีพี่น้อง
อ่ะ
นะ
เล่ของกินเท่ากันเยอะพี่น้องเบิ่งเลยเอาหับไปเขา
คน มีปิ้งตับแล้วก็มี
ไข่ปิ้งอะไรมันเคยมาแล้ว
ลวก
ค่อยว่าอันพ่อเราสิ
กินน้ำ
ที่นำจดเอาไข่กัน แกะนี่
ถ้าเข้าไปเบิ่งไม่เห็นอะไรนะต่อ
เบิ่งดูฮะ
โอ้พี่น้องปิ้งตับ
นี่ใส่เออนี่ เออนี่ไง
เห็นแล้ว
เห็นบ่ พรบ่กินบ่พร
บ่กินบ่ บ่กินเด้อพี่น้อง
มีสมพักพี่น้องเอ้ย ตั้งลงท้องเอา ลุยลุยเฮา กินข้าวแล้วสิพากันอัน หาคุดแบงกิโลแล้วก็อันนั้นเฮ็ดก็ออกได้อพี่น้องเด้อ
ไม่ใช่จะมีเห็ด
เฮ็ดปวก หื
จะพี่จะทานในเด้อ
ฮะ
หาเจ้าที่เจ้าทานเนี่ย
ทานมาให้เห็นได้ฮะ
เออมาว่าคนว่า ให้เข้าสิ่งเข้าทานแนม
จับน้
นี่ฉันตีตับนะ จำแจวน้ำเอ้า เออไม่เห็นความพรเลยโอ้ยจากความมันลืม มันอยากกินเอาเด้อเจ้ากินเจ้าทาน กินน้ำลูกน้ำเต้าเด้ออยู่ดีมีแฮงให้โซให้มันหมานเด้อ หาเฮ็ดก็ให้ได้จ้ะ
ให้เฮ็ดให้ได้เฮ็ดหมู่หนึ่ง
ำหลายๆหมูโลกบ่เอาหมูหนึ่ง
ยังย่อแล้วน้องขอโทษด้วยนัดก่อน พอนั้นน้องพออิ่มแล้วบอก
น้องพรอิ่มแล้วเด้อจ้าเพิ่นบ่อยาก
เราพูดถาม
ขึ้นมาข้างสมพัก
แค่ได้พอเลย ผักลวกเลยครับ
ที่หรอบุกคือฝั่งนั้นเลย คุยคุยเลย หาบ่เห็น
เดี๋ยวเรา หาเห็ดแล้วจังหากิโล เดือดครับ
เอาหลายๆ
ยั่วๆเลยพร ยั่วๆได้บ่กินบ่
มาไหมอ้วกก็ไม่ กินข้าว กลางป่า
เดี๋ยวจักหน่อยมันอ่ะ
แซ่บ
แซ่บบ่
นั่นแหละแซ่บ น้องนัทเฮ็ดแจ่ว แซ่บเนาะนักครับ
มาคนพัก
อยู่ใกล้ไม่น้อยแล้ววะ
ฮะ
พี่ดอก
เอาเลยเอาเลย ฮักเลยเออ
นี่
แซ่บมาก
กินข้าวน้องๆนะ เบิ่งไว้ให้น้องพรบ่ได้ค่ะเนาะบัว ก็ไผ่ ดูแล้ว แซ่บไม่มาครับ
พอเนี่ยเราแกะไข่ก่อน
อุ้ยอึ้ง
ได้ป่ะ
อึ้ง
เอา ได้ไงได้เอิงได้เอิง ได้กระดาษ
ได้อึ่ง
ได้เอิงพี่น้อง
จะนึ่ง
คุณได้คนมา
เขาไปเห็นอึ่ง
เอาไปห้อง เอาหมูอยากปลาไข่บ่มากเลย
เอาไว้ให้น้องอันนั้นพรน้ำไข่ครับอัน
เนื้อ3-4หน่วย
บัว แบ่งไว้ให้น้องพรน้ำของกินพี่น้อง
เออน้องครบเลยดิ
เรายังบ่ทันหิวเรากินข้าวแล้วเช้า
ถ่ายโดนมาโดน
ฮะ
ว่าถ่ายเจ้าโดนมาโดนไปหายามองเซย
จะบอกเราบอกจะสู้ไปหา
บอก ขอมันขึ้นไปเอาเงินน้ำก่อน
ค่อยก็ขึ้น
เห็นแล้วผมจบขึ้นไป
จะไปยอมลงจากรถนะเห็นอยู่
ยุงลาย ยุงกินเลือดมา
กินไข่
ลิงอยู่มาหมักจะกินน่ะ อืมก็ได้
ผักบงลวกพี่น้องเอ้ย ผักแคมหัวเฮาละ
กินกี่ดอก
กินที่รอ
มันกินกี่หรอ
โอ้ย กูถือกินแล้วนะ
เหล้าใส่ใหญ่ๆเลยนะ
ไปทางไหน
ครับ หมดรถ ยุงกัดแก้ม เนาะ
แล้ว
อันนี้ได้ท้องแซ่บบ่
เขากบหมวกอะไรวะ
แซ่บได้มากินข้าวปลาเนาะ
น้องบ้า
ยุงนะ
อันนี้ก็คิ้ว
ยุงหลายหลายพี่น้องเออ
เออ
ออกมาเลยยุงออกมาเลยพ่อ ยุงออกแล้ว
ยุงลายกระเต็กบัด น่ะคบเข้าไม่น้อยตู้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 อยู่
อืม
นี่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 
อืมอืม
ขึ้นเขา ดอกเอามาแต่อันเดียววะนี่แม่
ให้ปัก ยุงยุง
เขาบอกว่ายุง เขาบอกให้เราทำงาน
ปลา
เอาคนอื่นดีกว่าน่ะ
เราคุดแถวเดินเนาะ ไปไปใช่ปะ
นุ่งกระลายโพด
ยุงก็รอให้แถวเดินเขาอยู่แหละมันไล่ก่อนเนาะยี่หลอก
เขาอิ่มแล้วไป เพื่อเขาไปหาเห็ดก็บ่ง่าย
มันถือว่าก็ได้เฮ็ดบางเทื่อหนูมีแม่
จะเอาเฮ็ดอันนั้นนะ
ๆแบบกูจับกันเนาะ
จับยังไงเนี่ย
ขุดเรื่องไปเห็น
หนูเดี๋ยวเอ้ย
ตอนนั้น แซ่บเลย
ยิบกัด
อืม
อึ่งท้องกุ้ยเอวิวอยู่
อึ่งหาอยู่ในนี่แม่นบ่
เออหลายเลย
อึ่งบ่ได้อยู่ในน้ำบ่พร
มันอยู่เทิงบก
แม่นบ่
บัด เขาแล้วน้ำมันก็ลงน้ำมันห้อง
เขาเริ่มหน้าของงามนะ
ถามมันดูจะโลกเห็นอย่างน้ำพอดี
น้ำมั้ง
น้องนัดมัน
อ้าวชิตเดือน
ฮะ
โอ
เอาจะมากินบ่ได้
เคเขียนใส่เบ็ดเลยนะ หยุดหยุดมึงชิมก่อนกูจะเอาไปใส่เบ็ด หยุดหยุด ที่ไปเล่นที่เพื่อนมันหน่อยก็ยังหลาย
มาลงรักที่คนละพี่น้องมาเนี่ย ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท Tks นี่เลยจ้า
น้องเซมารีเด้อจ้า บ๊ายบาย
ลาไปก่อนพี่น้อง โอ้แซ่บหลาย
บ๊ายบายจ้าป้าลุงบนสุขุสุ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คน